มวยเหมือนกันนะเปิดเตะบนเวทีบน เนาะ กรรมการตัดสินยกให้มุมเงินชนะ ไอ้คนเอิญมาละ ไอ้หมู่กองเชียร์ไฟแดงมันก็บ่พอใจกันเนี่ยมันจะตีของกันย้อนจะเนี่ย ยั่ง ฝากสมาคมฝากสโมสรและฝากตัดสินด้วย คือพักก่อนบทบาทเลยทันทีอยู่ที่อื่นก่อนบ่ดีเข้าไปในสนามเตีย มีอารมณ์ในข้างอยู่แต่โจกดีว่าเป็นเจ้าบ้านนี่ของ AIS League นี่หมดละ เหลืออาตนาแหมแมตช์หนึ่ง นะครับไปเยือนพิจิตรวันที่12เนี่ย วันนั้นเสมอ1แต้มมี6คะแนน ก็ยังอยู่ใน ใต้ตารางอยู่ เพราะว่า ลูกได้เสียนะครับ ลูกได้เสียเนี่ย ชนะ1เสมอ3ก้าน10เต่ากับพะเยา แต่เขาเสีย23พะเยาเสีย22เพราะฉะนั้นพะเยาอยู่ที่15เวลาพะเยาไปก้านนะครับ ไปเยือนเบือนก้าน 2-1 ก้านสิงห์บุรี ในอกน้อยเนื้อตามใจกันผมถึงบอกว่าอันยังกระจ่างครับ สโมสรเปิดลงทุนแต่ต้องขอบคุณด้วย ตอนนี้ผู้สนับสนุน หนักขึ้นเพิ่มขึ้น แต่ว่านี่ขายบัตรได้ 19,000 จบ 19,000 ปลาย ราคายของที่ลึกได้ 7,000 พอกำลังจะดีขึ้นกองเชียร์ ก็ม่วนขึ้นอะไรอย่างขึ้นกับมันเนี่ยมาอยู่อันจะนี่ หนังสือพิมพ์ถิ่นน่านฉบับวันที่16นี้ จะถ่ายเอกสารตี กองเชียร์คนหนึ่งเป็นสุภาพสตรี นะครับ ได้ยื่นให้ผม ผมไม่ต้อง บรรยาย เปิ้นแสดงความรู้สึกกับกองเชียร์จะได้น้องๆกองเชียร์ทั้งหลายฟัง ผมเข้าใจครับเนาะผมในกองเชียร์เนี่ย สวกคนหนึ่งเหมือนกัน แต่ในภาพเป็น เขาเคยหันการแข่งขันระดับประเทศระดับโลกที่มันมีเกิดความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นในสนามผมถามว่าชอบก่อน มันเหมือนกับงาน ประเพณีแข่งเรือเขา ตีตั้ง ผู้ที่ได้รับ ประมูลในเรื่องของการใช้งานพยายามสรรหาสิ่งต่างๆมาให้มาวันก็ขายของมาขึ้นก็มีคอนเสิร์ตแบบนี้อย่างมาเล่นกัน คนที่เบิ่นตั้งใจไปพอคอนเสิร์ตม่วนๆกลับกลายไปว่าไอ้หมูกินเหล้าเมายามันจากที่อื่นมาเตะหัวกันเนี่ยถามว่ามาการเดียวกันครับ ความรู้สึกดีนี่ก็หายไป แล้วก็ผู้สื่อข่าวไปว่ามีกับหมู่ผมนะอยู่หั่นนะ เมืองแปรนะปีอ้วนนำทีมมาได้หันว่าครับคนอ้วนที่เอากล้องไทยกรรมการตะลุ่มนั่นนะ ช่อง7เมืองแปรนะมา ผู้สื่อข่าวจากเมืองแปรมาประมาณ 4-5 คน เขาถ่ายภาพเหตุการณ์ไว้ และของเขาก็มีจ่อง11นะครับของกรมประชาสัมพันธ์และสำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านสรายุทธประเสริฐนิรมน และยังมีของสยามกีฬาสยามสปอร์ต นะ คนสองคน ไปเชียร์ก็ยังปอแขวนนี่มันคนนักครับใครเป็นไผบ่ฮู้ด้วยอารมณ์เนาะอยากจะให้ชนะ ก็ขอฝากไว้เป็นบทเรียนว่าบ่ดีให้เกิดขึ้นแหม ขอบคุณปิตี้ด้วยนะครับปีอ้ายใต้หัวนะไปห้ามน้องๆฮะ มันอยู่ก็เฮาผิดกันบ่ว่าไปผิดคณะกรรมการบอกว่าอย่ามาเจ็บกองเชียร์มันจะตีของกันทำเรื่องอารมณ์แบบเนี้ย บางคนก็เอามือถือถ่ายไว้บางคนก็เอากล้องวิดีโอที่พกมาถ่ายกันไว้ บ่ฮู้ว่าภาพนี่จะไปออกตะแดพ่อง แล้ววันนั้นท่านประธานฮือเกียรติก็มีท่านนายกนรินทร์ท่านอาจารย์สมเด็จเนาะ แล้วก็มีสารวัตรประจักษ์มีท่านสจ.ไวยพจน์ดีวงศ์มีท่านนายก สมคิดแหวนคำ นั่งอย่างนั้นละมูเฮากองเชียร์ตัวผู้รักผู้ใหญ่ นะครับท่านสารวัตรสุวัฒน์ท่าน น้องๆทีมงานก็บอกว่าพี่ปุ้ยบ่ต้องเป็นข่าวนะบ่ได้เป็นข่าวแต่ต้องอู้เพราะว่า เหมือนเฮาหันภาพต่างๆนี่มันเกิดขึ้น นะครับผู้สื่อข่าวบ่ได้ไปถ่ายเอง แต่จากเทคโนโลยีทันสมัยต่างๆออกไป YouTube ออกไป ปึ๊บกระจายไปกันเดียวเดี๋ยวภาพนี้ต้องเกิดขึ้นนะครับ มันต้องเกิดขึ้น จากคนดี บ่อยากให้มันเกิดขึ้นซ้ำแหมหรืออยากจะประจานต่างๆเกิดขึ้นได้เสมอ เหตุการณ์ในวันนั้นในวันตี 4นะครับ สโมสร ผมเชื่อมั่นว่าจะต้องถูกปรับเงิน ในกรณีว่าโดนขว้างขวดน้ำไปใส่กรรมการ กองเชียร์มึงแปรกระโดดขึ้นย่ำโต๊ะโต๊ะกลปุ๊บด่ากรรมการตัดสินในวันนั้น ขอให้มีครั้งนั้นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในการแข่งขัน ฝากไว้ด้วยเฮาได้หนึ่งแต้มก็จริงแต่ว่าภาพมันออกไปมันเสียหายนะครับ ฝากน้องๆกองเชียร์ไว้ด้วยเข้าใจครับในความรู้สึกเข้าใจทุกคนขอบคุณทุกคนก็แฮปปี้เนาะ มีความสุขแล้วก็ยังอารมณ์ยังขุ่นมัว แต่คนก็โทรศัพท์มาบอกผมว่ามาขอโทษขอโพยกันหลังจากตะวานี่เนาะได้มีความรู้สึกตัวว่า ตัวเก่านี่ผิดไปละเองครับเป็นสิ่งที่ดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วยรีวิทยุนะครับปีฟังทางโทรศัพท์สวัสดีครับ ครับ
นี่ครับ
ครับ
ที่ว่าปีที่เนี่ยผมจะว่าไม่ปีได้บอกโอ้ไปมาปีก็จะเสียเลย
ปีตี้เขียวสมบัติ
เอออันที่เกิดวัดวัดนี่มันหันปียะลาด
ผมไม่ได้
ยกคนว่าปีที่วัดแสงดาวให้ไปให้งาม
ผมมาได้ว่าให้เปิดเข้าไปห้าม
อันนั้นครับ
ผมก็ว่าผมเปิดเข้าไปห้ามกองเชียร์ปิตี้เขียวสมบัติเปิดเจเต้เปิดเจอย่างเป็นนักฟุตบอลนะผมห้องกับปิตี้นะ
เนาะ
เปิดเข้าไปห้ามครับโอ้ดีมากเลยพี่อ้ายใต้หัวเป็นดีดีมากๆไปห้ามบ่ฮื้อกองเชียร์ว่าเปิดเป็นผู้รับผู้ใหญ่อะไรอยู่ในวงการนะครับเนาะ
เออดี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 
ไปห้ามดีมากๆเลยผมปิตี้เดี๋ยววันนั้นมันผูกจะไปถามจีแต่วันที่8จะไปถาม12จะไปถาม16อ่ะ18จะไปถามจีแต่ถ้าใครหู้ โทรศัพท์บอกผมลืมนะครับ ห้องเปิ้นแต่เป็นนัก กรีฑานักฟุตบอลของเรียนศรีสวัสดิ์พุ่นละ บ้านเนี่ย หัวเวียงใต้เนี่ย เป็นพี่ไอของนพดลเขียวสมบัติเนี่ยเป็นป่อของป๊อบกีรติเขียวสมบัติเนี่ยครับ
อันนั้นนึกว่าเป็นไปต้องเสีย
โอ้ดีกาปะโรไปห้ามพ่อมา
บ่นึกว่าเป็นพากันไปตีในสนาม
บ่มีครับแต่ว่าวันในเหตุการณ์คือ บอลเสมอ
ก็ อดีละอดีดีใจเลย
โอ้ไปห้ามครับไปห้ามเจอกับไปห้ามปามคนไงห้ามหมดนะครับ
เอาครับดีจีว่าปีตีนึกว่าไปมุด ในสนามมันปาไปตีว่าอีจะมาตีกันจีเป็นคนเดียวนะ
อ๋อ <laughs>
ตกใจหมด
ครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
สะดวงเสด็จมันได้ว่าตีเนอร์เปิ้นว่าเขาไปห้ามเนอร์ รายการที่นี่มึงนั่นอาเทปได้3 เดือนก่อนนะ เขาไปห้ามปั๊มนะครับขอบคุณ
นี่แน่
ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับหลายคนก็เป็นห่วงซึ่งกันและกัน อ้าวครับ เดียวกันนะก้า เนี่ยมันต่ำจีแต่บ่ได้มันคอเสียหายอย่างเนี่ยเนาะเหมือนจีปุ้ยนะ มันบ่ดีปุ้ยแน่มาหู้เดี๋ยวปุ้ยปากหมันแน่นอน ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ เสื้อผ้าต่างๆของสโมสรและการสนับสนุนทีมนี่จะมีการถ่ายทอดขอบคุณเฮือนสร้อยไข่มุกนะครับ สร้อยไข่มุก ได้มอบเงิน 2,000 บาท ฮือกับการถ่ายทอดสด ทางเว็บไซต์ไปทั่วโลก นะครับจะมอบ กันเป็นทางการนะครับเดี๋ยวจะเจอคุณแม่มาหลังจากนัดเลขที่2ครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลเจ้า
เจ้า
พี่ตี้เจียอนุชิตเขียวสมบัติ
อนุชิตเขียวสมบัติ จื่อนี่แม่นละ <laughs> ขอบคุณครับเปิดยาการเนี่ยผมไม่ได้ถามเพราะว่าแต่ก่อนเล่นกับปนัดพงษ์ชัยสิทธิ์นี่เนาะปีอัน
เจ้าพี่ติ๋งเจ้า
ปีติ๋งอ่ะไล่สมัยนั้นมีปีติ๋งมีปีตีมีมนัสกามนมี สมลักจักปิงมีปลัดสมลักนี่ครับเนาะ
เจ้าฮัลโหลเจ้า
อนุชิตเนาะ โอ้ขอบคุณครับ ท่านอนุชิตเขียวแม่นนะกะเขียวสมบัตินะครับได้เข้าไปห้ามน้องๆ ขอบคุณครับ จะได้จำไว้เป็นปอนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติแล้วก็เล่นฮือกับบุรีรัมย์ แต่ว่านี่วันซื้อนี่ก้านศรีสะเกษนะครับประวัติแต้มน้ำละก็เล่นหมู่ด้วยกันเนี่ย อ่ะอันนี้ก็ผ่านไป เดี๋ยวความเคารพยังอยู่ใต้ตารางอยู่ที่16แข่ง14นะครับชนะ1เสมอ3แพ้10เสียไป23แกน เน็ตก็ไม่ได้แต่ไม่ได้เปิดนะ มาออกเดี๋ยวพอกันครับวันเสาร์นะมีการแข่งขัน แล้วก็พยายามจะรวบรวมการแข่งขันทั้งหมดนะครับของน่าน FC ลงหนังสือพิมพ์ถิ่นน่านฉบับวันที่16นี้ให้ได้ เดี๋ยวบอกเจ้านายบอกบก.แจ็คก่อนว่า ปิดวันที่12มาแรงน่าจะตันนะครับเพราะว่าผมจะต้องเอาผลการแข่งขันทั้งหมดหลังจากน่านไปเยือนพิจิตรนะครับ FC แล้วก็จะลงให้พอกันเนี่ยว่าเขาแข่งมาทั้งหมด15แมตช์เนี่ยในเลขแรกเนี่ยกัน ผลการแข่งขันเป็นจะได้ผ่องนะครับ วันเสาร์ที่ผ่านมาแข่งกับเมืองน่านเนี่ยนะครับ น่านเสมอแป 1-1 สิงห์บุรีชนะพะเยา FC ไป 2-1 อุทัยธานีฟอเรสต์ชนะพิจิตรไป 1-0 ลำพูนวอริเออร์เสมอกับกำแพงเพชร FC แต่ว้าเนี่ยนี่เน็ตบ่ขึ้นแต่ อินเทอร์เน็ตของสวทบ่ขึ้นแต่ มาแล้วก็ นะครับบ่ฮู้เป็นจะได้ก็ฝากไว้ด้วยหลายๆคนจะอู้เรื่องฟุตบอลก็ ขอบคุณนะครับดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ นักเตะที่จะมาร่วมทีม นะครับวันนี้จะลงซ้อมอย่างเป็นทางการ สนามบดีเพราะว่าวันที่8จะต้องจับฉลากโตโยต้าลีกคัพประจำปีนี้ หลังจากแมตช์แรกเขาไปชนะกำแพงเพชรมา 2-1 จับฉลากวันที่8และแข่งวันที่18วันที่18ตรงกับวันเสาร์พอดีนะครับเป็นการหยุดการแข่งขันบอลอาชีพลีกภูมิภาคดิวิชั่น2เป็นการหยุด12นี่จะครบและจะพัก ประมาณเดือนหนึ่งนะครับกรกฎาคม สิงหาจะเริ่มแข่งประมาณนั้นนะครับ จะเตะกันที่สนามมทรวันที่18ท่านกากบาทไปไหน ปฏิทินทะเลว่าน่านจะเป็นเจ้าบ้านต้อนรับ นะครับในการเตะฟุตบอลโตโยต้า ลีกคัพ 2011 นะ แมตช์ที่2น่านเป็นเจ้าภาพ